พาคุณผู้ชมมาต่อกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะชายคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถหายใจได้ด้วยตนเองทั้งที่สมองเนี่ยยังทำงานดีอยู่เลยนะ
ครับ
ทางด้านภรรยาเห็นแบบนี้นะคะวอนผู้ใจบุญช่วยบริจาคกันหน่อยนะคะเพื่อให้สามีเนี่ยได้สามารถกลับมาใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายที่บ้านได้ค่ะจากกรณีที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์โพสต์ขอผู้ใจบุญช่วยบริจาคซื้อเครื่องช่วยหายใจราคา 450,000 บาทเพื่อไปต่อลมหายใจให้กับคุณวรดรสุขใสผู้ประสบอุบัติเหตุจนทำให้เส้นประสาทไขสันหลังไม่ทำงานส่งผลให้หายใจไม่ได้ตลอดชีวิตแต่ว่าสมองเนี่ยยังคงรับรู้ดีอยู่ทุกอย่างเลยนะคะและขณะนี้คุณวรดรนอนใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ยังไม่มีอนาคตว่าจะได้กลับบ้านนะคะเพราะว่ายังไม่มีเครื่องช่วยหายใจล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบนะคะพร้อมทั้งไปเยี่ยมคุณวรดรด้วยพบว่าก็ยังคงนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงผู้ป่วยสามารถพูดได้ปกติเลยนะคะยังไม่ได้ปกติหรอกแต่ว่าสามารถขยับได้ใบหน้ายังยิ้มแย้มอยู่ยังคงมีกำลังใจที่ดีต้องบอกแบบนี้
ครับ ก็คือรับรู้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเองซึ่งคุณวรดรเนี่ยต้องเจาะที่บริเวณลำคอเพื่อใส่ท่อช่วยหายใจโดยมีนางสาววัฒนาศรีพุทธาอายุ 42 ปีผู้ที่เป็นภรรยาคอยดูแลอยู่ใกล้ชิดไม่ห่างเลยนะคะเห็นไหมคะยังคง
ที่สุดของทุกคนก็คือที่บ้านนะ คืออยากกลับเข้าไปพักที่บ้าน คือ
ครับ
ยิ้มได้กำลังใจดีมาก
บั้นปลายชีวิตอะค่ะ
อืม
นะคะซึ่งภรรยาของคนไข้ก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากที่สามีประสบอุบัติเหตุตัวเองเนี่ยก็ต้องเที่ยวเดินทางจากบ้านมาดูแลสามีที่โรงพยาบาลทุกวันระยะทางกว่า
ก็อยากให้ไปอยู่ที่บ้าน ที่สุดของทุกคนก็คือที่บ้านนะ คืออยากกลับเข้าไปพักที่บ้าน
50 กิโลเมตรนะคะ
คือ บั้นปลายชีวิตอะค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ต้องลางานเป็นเวลา 3 เดือน
คือก็อยากให้ไปอยู่ที่บ้านสุขภาพจิตก็จะดีกว่าที่โรงพยาบาลดีใจมากมากคือที่สุดแล้ว
หากได้รับเครื่องช่วยหายใจไปนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ก็จะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระได้แต่ครอบครัวไม่มีความสามารถมากพอที่จะซื้อได้นะคะเนื่องจากเครื่องช่วยหายใจเนี่ยราคามันตั้ง
คือดีใจมาก แล้วก็ ขอบคุณด้วยค่ะ
450,000 บาท
ทุกหน่วยงานเลยค่ะที่
ครับ
ราคามันสูงมากนะคะจึงอยากวอนขอผู้ใจบุญช่วยบริจาคเงินเพื่อนำไปซื้อเครื่องช่วยหายใจให้สามี
ช่วยเหลือ ตอนแรกก็สิ้นหวังเพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องออกซิเจนอะไรเงี้ยค่ะคือภาระคือ เดือนนึงประมาณ10,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยเราก็สิ้นหวังไปแล้วว่าไม่ได้กลับบ้านแน่นอน
นำกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้านได้ค่ะฟังเสียงภรรยาผู้ป่วยกันหน่อยค่ะ
แต่พอ มีที่สุดของทุกคนก็คือที่บ้านนะคะ
อืมครับ
คืออยากกลับไปเข้าไปพักที่บ้านอะไรเงี้ยไปอยู่ที่บ้าน
อืมครับ
คือบั้นปลายชีวิตอะค่ะคือก็อยากให้ไปอยู่ที่บ้านสุขภาพจิตก็จะดีกว่าที่โรงพยาบาลดีใจมากมากคือที่สุดแล้วอะค่ะคือดีใจมาก
น่าจะดีกว่า อืม อืม
แล้วก็ ขอบคุณด้วยค่ะทุกหน่วยงานเลยค่ะที่ช่วยเหลือ ตอนแรกก็สิ้นหวังเพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องออกซิเจนอะไรเงี้ยค่ะคือภาระคือเดือนนึงประมาณ10,000
อืม
กว่าบาทอะไรเงี้ยเราก็สิ้นหวังไปแล้วว่าไม่ได้กลับบ้านแน่นอนแต่พอมี
อืม
อาจารย์หมอบอกว่าคือเขาไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องออกซิเจนนะคะก็เลยแบบ ดีใจขึ้นมาอีกมีความหวังขึ้นมาอีกว่าจะได้กลับบ้านแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
ผมขอขอบคุณหน่วยการทุกหน่วยการก็แบบพยาบาลนายแพทย์แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลทุกคนที่ ให้ความช่วยเหลือผมก็ขอบผมกับผมขอขอบคุณชาวโซเชียลทุกคนที่เสียสละทรัพย์ส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือผม ขอให้บุญกุศลเกิดครั้งนี้กับตอบแทนกับคืนหาทุกคนเป็นร้อยเท่า
คุณผู้ชมครับเนี่ยภรรยาเขาต้องเดินทางมาดูแลสามีนะครับ
ค่ะ
50 กิโลเมตรไปกลับเนี่ย100
ค่ะ
กว่ากิโลนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเครื่องช่วยหายใจเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากก็ซื้อไม่ไหวก็อยากจะวอนผู้ใจบุญนั้นช่วยบริจาคหน่อยนะฮะ
ค่ะอย่างรายละเอียดที่เราได้ให้ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวมาทวนให้คุณผู้ชมฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะไปตามกันต่อที่นายแพทย์โกศลโลเกตเสถียรนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่าตัวคนไข้เนี่ยประสบอุบัติเหตุกระโดดน้ำแล้วหัวไปกระแทกพื้นนะคะ
ศีรษะกระแทกพื้น ก็เลยทำให้หมดสติ แล้วก็เนื่องจากมีการบาดเจ็บของ
ขณะนี้ได้ดำเนินการรักษาตามอาการควบคู่ไปกับการทำกายภาพบำบัด
ไขสันหลังนะครับก็เลยทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแขนขาอ่อนแรง
แต่คนไข้จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจไปตลอดชีวิตความหวังสุดท้ายของคนไข้ก็คืออยากกลับไปนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
ในช่วงแรกที่คนไข้มา ก็มีภาวะหัวใจหยุดเต้น แล้วเราก็คนไข้คนนี้ เป็นจากอุบัติเหตุนะครับไปกระโดดน้ำ แล้วก็ศีรษะกระแทกพื้นก็เลยทำให้หมดสติ แล้วก็เนื่องจากมีการบาดเจ็บของ ไขสันหลังนะครับก็เลยทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแขนขาอ่อนแรง ในช่วงแรกที่คนไข้มา ก็มีภาวะหัวใจหยุดเต้นไปเหมือนกันแล้วเราก็ได้ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ปั๊มคนไข้ขึ้นมาจนคนไข้มีสัญญาณชีพกลับขึ้นมา หลังจากนั้นคนไข้ก็ตื่นรู้ตัวนะครับ แต่ว่ามีปัญหาคือคนไข้เนี่ยไม่สามารถหายใจได้เอง
เราถือโอกาสนี้บอกบุญเลยนะคะสำหรับการขอรับบริจาคจากผู้ใจบุญเพื่อซื้อเครื่องช่วยหายใจมูลค่า 450,000 บาท ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีผู้บริจาคมาแล้วราวๆ 160,000 บาท ยังคงเหลือประมาณ 290,000 บาทนะคะ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี 614-0-76611-7 ค่ะชื่อเงินบัญชีเงินบริจาคของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะ และหากท่านใดบริจาคตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปก็สามารถขอใบเสร็จหรือใบอนุโมทนาบัตรเพื่อนำไปประกอบในการลดหย่อนภาษีได้ ใครพอมีทุนทรัพย์และอยากช่วยเหลือก็ร่วมกันบริจาคได้ค่ะ
ครับ อันนี้คือทางโรงพยาบาลนะครับเขาก็เหมือนเป็นสื่อกลางเป็นตัวแทนให้นะครับการบริจาคอันนี้ก็เป็นไปอย่างถูกต้องนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้รับรายงานเพิ่มเติมด้วยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยหากเครื่องช่วยหายใจอันเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับคือทางผู้ป่วยเองทางญาติเองก็จะมอบส่งต่อคืนให้กับโรงพยาบาล
ค่ะ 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 เชื่อว่าหลายๆคน
ได้ใช้ประโยชน์ต่อไป
ค่ะหลายๆคนก็สงสัยแล้วแหละว่าถ้าไม่ได้ใช้แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงนะคะก็มาบอกบุญคุณผู้ชมนะคะถ้าใครอยากจะร่วมบริจาคก็สามารถบริจาคได้ตามเลขบัญชีที่เราได้ให้ไปค่ะ
คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องราวดีๆแล้วก็ความมีน้ำใจนะครับของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าบุญเที่ยงครับคือเขาเนี่ยปั่นจักรยานนะฮะแล้วปรากฏว่าไปเห็น
ค่ะ
น้องแมวตัวหนึ่งเนี่ยถูกรถชนนะครับต่อหน้าต่อตาทำให้เขาทนไม่ไหวนะครับไปอุ้มแมวตัวนี้ใส่กระสอบแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือที่คลินิกแห่งหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วนะครับมีผู้ใจบุญนั้นได้ช่วยสมทบทุนในการช่วยเหลือเงินค่ารักษาเจ้าแมวตัวนี้นี่คือภาพของพี่บุญเที่ยงนะครับเป็นชาวสปป.ลาวนะฮะเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมที่อยากเล่าให้ฟังเพราะว่าวันที่
ค่ะ โอ้โฮ อืม
28 มิถุนายนที่ผ่านมาครับขณะที่ พี่บุญเที่ยงเขาเนี่ยเขากำลังปั่นจักรยานอยู่เขาเห็นแมวตัวเนี้ยที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยนะครับถูกรถเนี่ยชนต่อหน้าต่อตาซึ่งอาการนะครับก็ไม่ค่อยดีนักเขาก็เลยตัดสินใจเอาแมวตัวนี้ใส่กระสอบแล้วก็รีบพาไปคลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะเขาทิ้งจักรยานเขาเลยเขาก็นั่งแท็กซี่มาเลยนะครับเพื่อที่จะเอาแมวตัวนี้มารักษาพอมาถึงที่โรงพยาบาลรักษาสัตว์นะครับสัตวแพทย์ก็มาดูอาการน้องแมวครับแล้วก็ประเมินค่ารักษาเบื้องต้นเนี่ยตอนนั้นนะครับที่ 8,000 บาทแล้วก็ขอเก็บเงินค่ามัดจำก่อนที่ 6,000 บาทนะครับคือตอนแรกเอาตรงๆคือต้องบอกอย่างนี้ครับคือหมอเนี่ยก็เห็นว่า คุณบุญเที่ยงเนี่ยเป็นชาวสปป.ลาวแล้วก็เคยมีเหตุการณ์แล้วว่าที่มีคนเนี่ยเอาแมวมารักษาไงคุณเนเอาแมวเอาหมามารักษาแล้วก็
ค่ะ อืม
สุดท้ายทิ้งแมวไว้ไม่มารับกลับ
นั่นแหละ
คือทางโรงพยาบาลสัตว์ก็ไม่กล้ารับไว้ก็เลยต้องขอมัดจำก่อนแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณบุญเที่ยงเนี่ยก็เลยบอกนะว่าผมเนี่ยมีทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยไม่ถึง 1,000 บาท
อืม
แต่ว่าอยากให้คุณหมอรักษาต้องใช้คำนี้นะครับว่าเขาเนี่ยอ้อนวอนคุณหมออ้อนวอนคลินิกเลยนะฮะว่าให้ช่วยรักษาแมวตัวนี้หน่อยแล้วสัญญาว่าจะไม่ทิ้งมันและจะรีบกลับมานะครับเพราะว่าจะไปเบิกเงินจากเถ้าแก่ที่เป็นนายจ้างของเขาเนี่ยเอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับแมวตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยในคลินิกครับคุณผู้ชมมีลูกค้าอยู่จำนวนหนึ่งฮะที่ก็พาสัตว์เลี้ยงมาหาหมอมารักษานะครับหลายคนครับได้ยินเสียงคุณบุญเที่ยงเนี่ยอ้อนวอนคุณหมอฮะทำให้ทุกคนเนี่ยต่างอยู่ในอาการที่ว่าอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ละจน
ค่ะ
มีคนเนี่ยเอ่ยปากขึ้นมาว่างั้นเดี๋ยวผมช่วยค่ารักษาพยาบาลช่วยสมทบทุนละกันนะฮะ พอสุดท้ายเริ่มได้เงินแล้วนะครับ คุณหมอก็ดูอาการของน้องแมวตัวนี้อย่างละเอียดอีกครั้งปรากฏว่าอาการค่อนข้างสาหัสสมองบวมและถ้าเกิดว่ารักษาจริงๆเนี่ยค่าใช้จ่ายมันอาจจะบานปลายไปมากกว่านี้
อืมค่ะ
ทุกคนเลยลงความเห็นกันนะครับคุณผู้ชมว่าให้พี่บุญเที่ยงเนี่ยพาน้องแมวตัวนี้นะครับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสัตว์จุฬาดีกว่าเพราะว่าที่นั่นเนี่ยอาจจะมีมูลนิธินะครับที่จะให้ความช่วยเหลือในระยะยาวได้คุณหมอก็เลยช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้นะครับ
อืม
แล้วก็เรียกแก๊ปนะฮะให้มาพาคุณบุญเที่ยงกับแมวเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลสัตว์จุฬานะครับ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นพยายามช่วยเหลือคุณบุญเที่ยงนะครับกับแมวอย่างเต็มที่สรุปแล้วนะฮะในคลินิกแรกเนี่ยที่พี่บุญเที่ยงไปเนี่ย มี3ครอบครัวลงขันกันนะครับคนละ 3,000 3,000 รวมได้
โอ้โฮ
9,000 บาทติดตัวคุณบุญเที่ยงให้ไปที่โรงพยาบาลสัตว์จุฬา
ค่ะ อืม
คุณเติ้ลนะครับหนึ่งในคนที่ร่วมสมทบทุนค่ารักษาแมวตัวนั้นในวันนั้นนะฮะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ไปหาคุณบุญเที่ยงนะครับที่ทำงานตามที่อยู่ที่คุณบุญเที่ยงเอาไว้ให้นะฮะไปสอบถามถึงความคืบหน้านะครับคุณบุญเที่ยงบอกว่าตอนนี้แมวอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์มหานครท่าพระคือภาพที่เห็นก็จะภาพที่เห็นนะครับที่เป็นโรงพยาบาลก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์มหานครนะครับเพราะว่าพาไปที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วแอดมิดไม่ได้นะครับส่วนอาการของน้องแมวตอนนี้ก็ยังทรงตัวอยู่
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับคุณบุญเที่ยงก็ยังแสดงบิลค่ารักษาพยาบาลบิลนี่แหละครับให้กับคุณเติ้ลดูด้วยคุณเติ้ลก็เลยถ่ายรูปมาแล้วก็โพสต์ลง Facebook นะครับเป็นค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
อืม
5,000 บาทครับคุณเนแล้วก็คุณบุญเที่ยงนะครับก็ยังให้เบอร์โทรคุณเติ้ลเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตอาการของน้องแมวตัวนั้นเป็นระยะด้วยนี่คือเรื่องราวดีๆที่อยากนำมาบอกกล่าวกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าท่ามกลางวิกฤตอะไรแบบนี้ต่างๆนานานะฮะบางคนเนี่ยอาจจะแต่งกายไม่ได้ดูดีอะไรอาจจะดูมอมแมมหน่อยแต่จิตใจเขาสะอาด
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช
แตก่ต่างจากบางคนที่อาจจะแต่งกายโอ้โหดูดีดูโก้เลยแต่ว่าโอ้โห
อืม
จิตใจอาจจะไม่เป็นเหมือนพี่คนนี้อ่ะ
ใจร้าย ใช่ค่ะที่จริงเขาไม่ต้องช่วยแมวก็ได้นะเห็นแมวใกล้จะตายแบบนี้แต่เขาก็เลือกที่จะช่วยอะค่ะก็ต้อง
ใช่ครับ
ขอแสดงความชื่นชมให้คุณบุญช่วยด้วยนะคะไม่ใช่เจ้าของแมวด้วยซ้ำคุณบุญเที่ยงขอโทษนะคะคุณผู้ชม
คุณบุญเที่ยงนะฮะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ